สวัสดีครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าทุเรียนจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ดีนะครับแต่ว่ามีปัญหาก็คือว่าคนตัดทุเรียนอ่อนเนี่ยมาผสมกับทุเรียนดีส่งไปขายประเทศเราเสียทั้งรายได้และก็ชื่อเสียงภาครัฐเองเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมีการส่งหน่วยงานไปปราบปรามอย่างจริงจังเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สำหรับการเก็บทุเรียนต้องให้ผลทุเรียนมีความแก่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากนำมาเก็บไว้นานนับสัปดาห์ก็ยังไม่สุก เมื่อผ่าออกมารับประทานรสชาติจะไม่อร่อย การสังเกตดูทุเรียนอ่อนให้ดูที่เปลือกภายนอก จะเห็นว่าทุเรียนอ่อนมีร่องน้ำถี่ปลิงก้านยังไม่หลุด การนำทุเรียนอ่อนมาขายในท้องตลาดเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายปี ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกนอกประเทศหรือจำหน่ายในประเทศ โดยในช่วงผลผลิตออกมาใหม่ เกษตรกรจะรีบตัดทุเรียนที่ยังไม่แก่มาจำหน่าย เพราะได้ราคาดี ซึ่งล่าสุดหน่วยงานในพื้นที่ภาคตะวันออก คือสำนักงานเกษตรจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีคำสั่งออกมาให้กวดขันเอาผิดกับผู้ตัดทุเรียนอ่อน ตามมาตรา สองเจ็ดหนึ่ง มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกพัน บาท
ก็อยากจะฝากให้ทั้งผู้ประกอบการ ทั้งเกษตรกรช่วยกันเพื่อชื่อเสียงของผลไม้ภาคตะวันออกนะครับไม่เฉพาะจันทบุรีก็ฝากช่วยกันนะครับ
นั่นก็คือมาตรการการควบคุมการตัดทุเรียนอ่อนนะครับซึ่งอยากจะให้เกษตรกรนะครับได้ช่วยกันดูแลแล้วก็ถ้ามีเบาะแสแจ้งหน่วยสกัดในพื้นที่เลยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ